สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ ใน อี พี นี้นะครับจะเป็นหนังสือที่ชื่อว่า นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ ของผู้เขียนนะครับชื่อว่าคุณฮาวัน เป็นทั้งคนที่เขียนหนังสือแล้วก็วาดรูปประกอบเองด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับมีความสนใจมีความน่าสนใจเนี่ยหลายประการเลยทีเดียว อย่างแรกเลยครับอยากให้ดูที่หน้าปกครับ หน้าปกเนี่ยครับเป็นรูป ผู้ชายนะครับที่ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็นอนคว่ำอยู่ แล้วก็ทำหน้าตาสบายใจโดยที่มี น้องแมวครับนอนทับอยู่ พร้อมๆกับข้างๆตัวเขาเนี่ยก็มีขวดเบียร์นะครับแล้วก็เป็นปลาหมึกวางอยู่ข้างๆด้วยครับ หนังสือเล่มนี้ครับหลังจากที่ผมอ่านจบเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า มีความคิดผุดขึ้นมาในหัวเลยครับว่าเออมัน มันแนวมากเลยนะฮะแล้วก็เออ ความคิดของเขาเนี่ยก็ดูเจ๋งดีแล้วก็ ข้อความที่เขาเขียนเนี่ยครับมาดูตลกมากเลยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกที่ได้หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว หนังสือเล่มนี้ครับ เขาจัดอยู่ในหมวดจิตวิทยาพัฒนาตนเองนะฮะแต่ว่า อ่านจบแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้คำว่า พัฒนาตนเองได้หรือเปล่านะครับ เนื้อหาข้างในมันเป็นยังไง เดี๋ยวคุณผู้ฟังต้องลองฟังกันดูแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเริ่มจากปกหลังก่อนนะครับที่ปกหลังเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า หลายๆครั้ง มีคนบอกให้เราเนี่ยทำนู่นทำนี่ ถ้าเราพยายาม จะต้อง ประสบความสำเร็จแน่ๆหลายๆครั้งอีกเหมือนกันที่เราเนี่ย เลือกเดินตามทางที่คนอื่นเดิน เพราะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันดี แต่จะเป็นยังไง ถ้าเรา ได้ออกเดินทาง แล้วก็เลือกใช้ชีวิตในแบบของเราเอง ทำสิ่งที่ชอบให้เต็มที่ จะเป็นยังไงถ้าเราได้ลองใช้ชีวิต ในเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป สุดท้ายแล้วไม่มีใครบอกได้หรอกว่าการเลือกแบบไหนถึงจะถูก ก็ขนาดบางครั้งเนี่ย เราคิดแล้วก็วางแผนมาดีแล้ว ชีวิตก็ยังเล่นตลกออกจะบ่อยเลย ครับ เล่มนี้เนี่ยครับ มันคือการ พูดถึงสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย ความพยายาม การใช้ชีวิต แล้วก็ การทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในมุมมองที่ ต้องบอกเลยว่า โคตรที่จะแตกต่างจากเล่มอื่นเลยนะครับ เราลองมาฟังเนื้อหากันเลยดีกว่า บทแรกครับผู้เขียนเขาตั้งชื่อว่า เมื่อความเพียรหักหลังเรา ผู้เขียนครับเขาเล่าถึงหนังสือที่ชื่อว่า สดับลมขับขานของคุณ ฮารุกิมุราคามินะครับคนนี้ก็เป็นนักเขียนชื่อดังเลยนะฮะ เขาเล่าถึงฉากฉากหนึ่งในหนังสือครับก็คือมีเรือโดยสารเนี่ยอับปางก็คือจมลงนะครับ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขาเดินทางมาบนเรือนั้นเนี่ย เขาก็ลอยคออยู่กลางทะเลครับโดยการที่ตัวเขาเนี่ยเกาะห่วงยางอยู่ โดยที่รอบๆตัวเขาเนี่ยครับเต็มไปด้วยกระป๋องเบียร์นะครับก็คือเดาเอาว่า บนเรือเนี่ยน่าจะมีเบียร์กระป๋องอยู่แล้วมันก็มันก็บังเอิญลอยอยู่รอบๆตัวเขานะครับ สักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เกาะห่วงยางแล้วก็ลอยมาเจอกัน เขาก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเขาตัดสินใจละว่าเขาจะลองเสี่ยง ในการที่จะว่ายน้ำเนี่ยไปหาเกาะนะครับเผื่อจะว่าจะเจอเกาะสักเกาะหนึ่งเขาจะได้รอดชีวิต ส่วนผู้ชายเนี่ยคิดต่างกันออกไปผู้ชายก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลอยคออยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จิบเบียร์ไปพลางๆรอเพื่อที่จะให้มีใครเนี่ยมาเจอเขาอาจจะเป็นหน่วยกู้ภัยก็ได้ ผู้หญิงเนี่ย ว่ายน้ำอยู่สองวันสองคืนเลยในที่สุดเธอก็โชคดี เจอเกาะนะครับแล้วก็รอดไปส่วนผู้ชายเนี่ย ก็ลอยคออยู่ที่เดิมพร้อมกับเจ้ากระป๋องเบียร์ นะครับแล้วก็เปิดกระป๋องเบียร์ดื่มไปเรื่อยๆนะครับลอยอยู่แล้วก็เมาๆอยู่เนี่ย อยู่ๆก็มีเรือที่เป็นของหน่วยกู้ภัยเนี่ย มาช่วยเขานะครับ สรุปก็คือรอดทั้งคู่ หลายปีต่อมาทั้งสองคนเนี่ยบังเอิญมาเจอกันที่ร้านเหล้าเล็กๆแห่งหนึ่ง ฝ่ายผู้หญิงก็ตกใจมากเลยที่ผู้ชายเนี่ย รอดมาได้ เพราะว่า เขาเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะรอดตายมาได้เพราะว่าตัวผู้ชายเนี่ยไม่ได้ขวนขวายที่จะหาทางรอดเลยนอนอยู่เฉยๆเธอเนี่ยก็สารภาพว่าขณะที่ สองปีที่แล้วเนี่ย หลายปีที่แล้วเนี่ยที่เธอว่ายน้ำอยู่เนี่ยเธอคิดอยากจะให้เขาตายเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ได้มีความพยายามในการที่จะรอดชีวิตเลย ฟังดูแล้วเรื่องที่ฟังดู บ้าๆบอๆไม่มีสาระเนี่ยมันบอกอะไรกับเรานะครับ ผู้เขียนคุณฮาวันเนี่ยเขาก็บอกว่า เราทุกคนเนี่ย ล้วน อยู่ในสังคมที่ถูกสอนให้เราเนี่ยพยายามเมื่อเราพยายามมากพอ เราจะสำเร็จ แต่ การเพียรพยายามเนี่ยก็ใช่ว่าจะมอบผลรางวัลเสมอไปฉันใด การไม่ภาคเพียร ก็ใช่จะทำให้เราเนี่ย ชวดทุกผลรางวัลฉันนั้น ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ ฟังแล้วโมโหนะครับเหมือนกับหญิงสาวคนนั้นเนี่ย ที่ใช้ความเพียรในการว่ายหาเกาะนะครับ ลองมองในมุมมองของผู้ชายคนที่ลอยคอแล้วก็จิบเบียร์ไปด้วยดูนะครับ เขาดวงดีจริงเหรอเขาแค่ดวงดีแล้วรอดเหรอ จริงๆแล้วเขาเนี่ย เพียงแค่เลือก เขาเลือกทางเลือกที่จะลอยอยู่ตรงนั้น ส่วนผู้หญิงเนี่ย เลือกที่จะเสี่ยง แล้วก็ว่ายไปหาเกาะ ทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วล้วนเหมือนกันก็คือโชคดีทั้งคู่เลย เพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ย เขาใช้ความเพียร ลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดดูว่าถ้าเกิดเขาว่ายไปแล้วเขาว่ายไปผิดทาง แล้วเขาไม่เจอเกาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน หลายๆครั้งเนี่ย เราอาจจะทุกข์ใจ เพราะว่าเราพยายามแล้ว แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบที่เราคาดหวัง ทีนี้ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณยังงงอยู่ว่าแล้วตกลงจะทำยังไงดี ลองฟังประโยคนี้ของคุณมุราคามิดูนะครับ ชีวิตไม่เคยยุติธรรม คำพูดว่าความเพียร ชนะทุกสิ่งนั้น เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ เข้าใจหรือยัง อย่าโทษว่าผิดที่เธอพยายามไม่พอ ครับ บทนี้เนี่ย ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจะให้สรุปก็คือ ในบางเคสของความพยายามนะครับ มัน อาจจะ ไม่ได้มีผลที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ที่เราเนี่ยจะพยายามหรือไม่พยายาม แต่ในบางเคส ความพยายามเนี่ย มันก็ไปช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับ แต่สุดท้ายมันก็มีโชคเข้ามาเกี่ยวด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราพยายาม แล้วมันเกิดไม่สำเร็จเนี่ยครับ ก็ อย่าไปโทษตัวเองมากเกินไปนักเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย การที่เราพยายามมันก็เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ แต่มันก็ไม่ได้การันตีหรอกว่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผู้เขียนเขาก็เหมือนกับว่าเป็นการบอกให้เราเนี่ย ถ้าทำอะไรไปแล้วพยายามแล้วแหละ แต่มันไม่สำเร็จเนี่ย ก็อย่าไปโทษตัวเองมาก มันเป็นเรื่องของโชคด้วยนะครับ แต่เราพยายามแล้วก็ถือว่าเราเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ความที่จะสำเร็จแล้วนะครับ บทถัดมาครับ ชื่อว่า แรงใจของฉันใช้ไปเพื่อใคร ผู้เขียนก็พูดถึงว่าโลกปัจจุบันนี้มันเป็นโลกแห่ง passion นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเขาเนี่ยก็พยายามที่จะปลุกให้คนเนี่ย มี passion ในการทำงาน นะครับ ที่งานปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมี content ในการปลุก passion มากมายเนี่ย การที่จะมี passion หรือไม่มี passion เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ฝืนกันไม่ได้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ผมคิดว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดเราเนี่ยจะขาดไฟ ต่อให้เราขาดไฟแรงบ้าง เราก็ยังทำงานกันได้ดีพอนี่นา แต่ว่าการ ฝืนที่จะสร้าง passion กับงานที่ทำเนี่ย มันเป็นการสร้างให้ ตัวของผู้เขียนเนี่ยเขาเครียด นะครับ เขาก็บอกว่า ไม่มีก็ไม่มีสิ passion นะฮะ ทำไมถึงต้องไปพยายามดิ้นรนสร้าง passion กันขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยในบทเนี่ยผมอ่านจบแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่มี passion กับงานที่เราเนี่ยทำอยู่ณปัจจุบัน อันนี้พูดถึงงานที่เป็นงานประจำเราได้เงินเดือนนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะแทนที่ได้ด้วยความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ การคิดนะครับ คิดว่าการที่งานที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยทำแล้วมีใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ มันก็ น่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำงานในปัจจุบันของเราได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่า ถึงแม้คุณจะไม่มี passion หรือคุณอาจจะไม่ชอบงานประจำของคุณเนี่ย แต่มัน ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ เพื่อที่จะได้เงินเดือนมาเลี้ยงชีพเราถูกไหมครับ นะฮะ อ๋อต้องบอกก่อนว่าคนเขียนเนี่ยครับเขาลาออกจากงานประจำมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่บ้านเฉยๆบ้างนะครับ วาดรูปประกอบในการเขียนหนังสือบ้างเขามีอาชีพในการ วาดรูปนะครับ วาดรูปประกอบหนังสือนะฮะ หนังสือเนี่ยเขาไม่ได้เขียนบ่อยน่าจะเขียนเล่มเนี่ยแค่เล่มเดียวนะครับ กลับมาที่เนื้อหากันดีกว่านะครับ บทถัดมาครับชื่อว่า ทางของตัวเอง นะครับ บทนี้เนี่ยผู้เขียนเขาก็พูดถึงว่ามีคำถามหลายๆคำถามเลยที่คนชอบถามกันว่า อย่างเช่น อ้าวคุณยังไม่แต่งงานอีกเหรอ นี่คุณอายุขนาดนี้แล้วยังเช่าห้องอยู่อีกเหรอทำไมถึงไม่ซื้อ คอนโดหรือว่าซื้อบ้านที่แบบใช้เงินผ่อน อ้าวนี่คุณยังไม่มีรถด้วยเหรอ แล้วแถมคุณยังลาออกจากงานประจำอีก นี่แล้วก็ไม่มีประกันสุขภาพด้วย อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ผู้เขียนเนี่ยครับเขาถูกถามอยู่บ่อยๆเลย ซึ่งพวกเราในวัยทำงานก็น่าจะโดนถามคำถามแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็เลยวาดเป็นการ์ตูนนะครับ แล้วก็ ตัวเขาในการ์ตูนเนี่ยก็ถามกลับไปว่า เฮ้ยนี่นายไปได้คู่มือชีวิตเนี่ยมาจากไหนกันเหรอ เขาแจกตามสำนักงานเขตเนี่ยหรือเปล่านะครับ ก็คือเหมือนเขาวาดการ์ตูนแล้วก็เป็นประโยคประชดประชันว่าไอ้คำถามเหล่านี้มันเป็นคู่มือชีวิตเหรอ แล้วคุณเนี่ยไปได้มาจากไหนนะครับ ผมชอบการ์ตูนของผู้เขียนคนนี้มากเลยครับ มันขำดีแล้ว หน้าตาในการ์ตูนเนี่ยมันได้อารมณ์มากเลยนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเลยสักข้อหนึ่งนะครับ ไอ้คำถามที่ถามมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำเลยนะฮะ คิดคิดดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเอ๊ะทำผิด อย่างที่เขาประชดว่ามันเป็นคู่มือชีวิตแล้วเขาเนี่ยทำผิดคู่มือตลอดเลยนะครับ แต่มองในอีกมุมนึงเขาเนี่ยใช้ชีวิตไม่เหมือนกับคนหมู่มาก เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบตั้งคำถาม แล้วก็รู้สึกขัดแย้งมาตลอดเลยกับสิ่งที่ คนหมู่มากเนี่ยเขาคิด ยกตัวอย่างเช่น การมีลูกหรือว่าการแต่งงานเนี่ย ทำไมถึงต้องมีลูกแล้วก็ทำไมถึงต้องแต่งงานด้วย แล้วตัวเขาเนี่ย ก็ไม่เห็นจะมีหน้าที่ที่จะต้องไปคอยอธิบายเหตุผลเหล่านี้เลยว่าทำไมตัวเขาถึงยังไม่แต่งงาน แล้วทำไมตัวเขาถึงยังไม่มีลูกนะครับ เขาเขียนเอาไว้ในหนังสือครับเป็นตัวหนาว่า สิ่งต่างๆที่ผมใฝ่ฝันและไล่ตามเนี่ย ล้วนเป็นสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี มีแต่สิ่งที่ดูดี ในสายตาคนอื่น นี่แหละที่ทำให้ผมเนี่ยอับอายนะครับ ก็เป็นประโยคประชดประชันเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเขาเนี่ยมัวแต่ไปทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกเนี่ย เขาก็จะรู้สึกอับอายนะครับ อันนี้เนี่ยหลังจากอ่านจบบทนี้แล้วเนี่ยครับ ผมก็รู้สึกว่าเออจริงเหมือนกัน บางทีคนเรานะครับ ยิ่งในโลกที่มีโซเชียลมีเดียเยอะๆเนี่ย เราไปสนใจสายตาคนอื่น ที่มองเรามากไปหรือเปล่า เราต้องเป็นเหมือนคนอื่นเขาไหม จริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยก็ล้วนแตกต่างกัน เราอาจจะมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตหรือว่ามีวิถีทางที่เราเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกับคนอื่นก็ได้ ไม่เห็นจะต้องไปทำตามคนอื่น เหมือนในคู่มือชีวิตที่ผู้เขียนเขาประชดเอาไว้เลยนะครับ บทถัดมา ชื่อว่า I can't do it อันนี้เนี่ยครับก็น่าสนใจมากเลย ผู้เขียนครับเขาเล่าถึงว่าเขาเนี่ยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็ไปลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วเขาเนี่ยพูดถึงกลยุทธ์หุ้นอันหนึ่งที่เรียกว่า cut loss นะครับ ขออธิบายเรื่องของการ cut loss นิดนึงนะครับ ก็คือการ cut loss เนี่ยมันคือการที่คนที่เขาลงทุนในหุ้นเนี่ยครับเขายอมรับแล้วว่าเขาเนี่ยตัดสินใจในการซื้อหุ้นเนี่ยผิดพลาดไปนะครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องขายขายหุ้นในณเวลาที่เขาเนี่ยขาดทุน เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าโอเคยอมรับแล้วว่าตัดสินใจผิด แล้วก็ขายเลยจะได้ไม่ขาดทุนมากไปกว่านั้นอีกนะครับ แต่ว่าฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กลยุทธ์นี้ไม่ได้ เพราะว่าตัดใจไม่ลงนะครับ เขาเนี่ยคิดถึงต้นทุนที่เสียไปก็คือสมมุติว่าคุณซื้อไปตอนสิบบาท แล้วคุณไปขายตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยมันเหลือเจ็ดบาทนะครับ คุณก็จะประวิงแล้วก็หลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งว่าเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปที่สิบบาท แต่ว่ามันอาจจะไม่มาถึงก็ได้ครับวันนั้น มันอาจจะตกลงไปอีกก็ได้ แล้วคุณก็จะขาดทุนมากไปอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณทำตามกลยุทธ์ cut loss เนี่ย คุณขายณวันนั้นเลยเจ็ดบาท คุณก็ขาดทุนแค่สามบาท แต่ถ้าคุณทิ้งไว้เรื่อยๆ มันอาจจะราคาเหลือแค่สองบาทก็ได้ครับ แล้วคุณก็จะขาดทุนมากขึ้นนะครับ อันนี้คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า cut loss นะครับ ทีนี้ผู้เขียนครับเขาก็เล่าถึงประสบการณ์ชีวิตตัวเองว่า เขาเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่ว่าอยากจะสอบเข้ามหาลัยดังครับ แล้วก็สอบไม่ติด ทีนี้พอสอบไม่ติดก็ไม่ยอมไปทำงานครับ ก็อ่านหนังสือซ้ำไปอีกปีนึง แล้วก็ไปสอบใหม่ ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ ทำไปถึงสี่ปีเลย แต่เขาเนี่ยโชคดีว่าปีที่สี่เนี่ยเขาสอบแล้วติดนะครับ เขาก็มานั่งนึกดูว่า ถ้าเกิดในปีนั้นเนี่ยเขาเกิดสอบไม่ติดเนี่ย เขาก็อาจจะวงเวียนวนทำแบบเดิมอยู่ก็ได้ก็คือสอบไม่ติดแล้วก็สอบซ้ำไปเรื่อยๆ เพราะว่าต้นทุนในการที่เขาเสียเวลาอ่านหนังสือมาตั้ง สี่ห้า ปีเนี่ย มันเป็นต้นทุนที่เขาเนี่ยทำใจไม่ได้ เขาไม่ยอมคัดลอสนะครับ เขาก็เลยสรุปเป็นประโยคว่า การยอมรับความพ่ายแพ้เนี่ย การยอมรับความแพ้ที่ฉลาดเนี่ย มันต้องอาศัยหัวใจที่กล้าหาญมากๆนะครับ กล้าที่จะยอมแพ้ เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็น่าจะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้นะครับ ถ้าเกิด เราทำอะไรแล้ว เราคิดละตัดสินใจละว่าเฮ้ยเราทำผิดพลาดไปเนี่ย การยอมแพ้ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะครับ อย่าไป มัวแต่คำนึงถึงต้นทุนที่เราเสียไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเวลานะฮะ บทถัดมาครับ ชื่อว่า เวลาที่ใช้เติมเต็มตัวเอง นะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาเล่าถึงความรู้สึกที่ว่า เขาเองเนี่ยสมัยที่ยังทำงานอยู่นะครับ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเริ่มมีเวลาของตนเองก็คือตอนที่เขากลับบ้าน ตอนที่เขาอยู่ที่ทำงานเนี่ย มันไม่ใช่เวลาของเขาเลย ทีนี้หลังจากที่เขาลาออกจากงานประจำเนี่ยเขาก็ว่างมากครับ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ แล้วเขาก็วาดเป็นรูปการ์ตูนนะครับ มาหน้าหนึ่งมีสี่ช่องนะครับ เป็นรูป ตัวเขาเองเนี่ยครับ นั่งอยู่บนโซฟา นั่งเฉยๆเลยนะครับ รูปแรกเป็นตอนเก้าโมงเช้า รูปถัดมาเป็นตอนบ่ายสอง รูปที่สามเนี่ยเป็นตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนกับว่านั่งอยู่เฉยๆทั้งวันเลยไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วรูปสุดท้ายครับ เป็นรูปตัวเขาตอนห้าทุ่ม ก็ยังนั่งอยู่บนโซฟาเหมือนเดิม แต่ว่ารูปสุดท้ายเนี่ยเขายิ้ม แล้วก็มีรูป เล็กๆข้างล่างเขียนว่าแบตเต็มแล้วนะครับ ก็คือเขาต้องการจะสื่อว่า ในบางโอกาสเนี่ย เราอาจจะอยากชาร์จพลังนะครับให้กับตนเอง โดยการที่เรานั่งอยู่เฉยๆทั้งวันเนี่ยก็ได้ สมัยเนี้ย บางคนเนี่ยใช้ชีวิตในวันหยุดแบบสุดคุ้มเลย ก็คือทำอะไรต่างๆมากมายเลย แต่การทำแบบนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การพักจริงๆก็ได้นะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจดี ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำนู่นทำนี่เยอะมากเลยนะครับ ตารางเวลาเนี่ยอัดแน่นเอียดเลยนะครับ แล้วก็ มีทั้งเรื่องส่วนตัวของตัวเองเรื่องงานแล้วก็เรื่องลูกนะครับ ขนาดตอนที่พาลูกไปเที่ยวเนี่ยก็ยังแบบโอ้โหวุ่นวายมากนะครับ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ก็สนุกดี ลองมาคิดดูว่าอืมถ้าเกิดได้พักเฉยๆแบบคนเขียนเขาว่าเนี่ย ก็คงจะดีน่าดูเลยเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจของผู้เขียนคนนี้นะครับ บทสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือ ข้างในเรายังไหวอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยผู้เขียนเขาเล่าถึงว่า เสื้อผ้าที่พวกเราใส่อยู่ทุกวันเนี่ยครับ นอกจากมันจะให้ความอบอุ่นแล้วเนี่ย มันก็ยังทำให้เราดูดีนะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ภาพลักษณ์ของเราด้วยเราเนี่ย จะต้องใส่เสื้อผ้าที่ดูโอเคนะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ ตลอดเวลาเลย แต่ว่า เจ้าย้วยนะครับ เขาเรียกกางเกงในของเขานะครับ ว่าเจ้าย้วยเนี่ย กางเกงในเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยใส่บ่อยที่สุดเลยนะครับ แต่ว่ามันกลับ เก่าที่สุดเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ซื้อใหม่เลย มันดูไม่ยุติธรรมเลยสำหรับกางเกงในนะครับ เพราะว่ากางเกงในเนี่ย มันใกล้ชิดกับตัวเขามากที่สุด สำคัญที่สุดและสมควรที่จะใส่ใจที่สุด แต่ตัวเขาเนี่ยกลับปล่อยให้มันทรุดโทรมมากเลย เพราะว่า ไม่มีใครเห็นมัน ครับ ก็คือกางเกงในมันใส่อยู่ข้างในไม่มีใครเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่มีใครจะเห็นมันเลยนอกจากตัวเราเอง ผู้เขียนเนี่ยเขาก็บอกว่าพอเขาคิดแบบนี้ได้เนี่ย เขาก็ไม่อยากที่จะเป็นคนที่ใส่ใจแต่เฉพาะสิ่งที่ตามองเห็นนะครับ ผมว่าน่าจะหมายถึงตาของคนอื่นนะครับ แต่อยากเป็นคนที่ภายในเนี่ยก็ดูใช้ได้ด้วยนะครับ เราเนี่ยก็ควรที่จะหมั่นย้อนดูตัวเอง ว่าแล้ว ก็ไปซื้อกางเกงในใหม่เพิ่มดีกว่านะครับ อันนี้ก็ ครึ่งทางของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับเป็นการที่ผู้เขียนเนี่ยเขาเล่าชีวิตของเขาเองนะครับ ประสบการณ์ชีวิตของเขา แต่ส่วนตัวแล้วผมอ่านแล้วผมชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสอดแทรกวิธีการคิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วแถมยังแบบ เล่าเหมือนแบบดูเล่าแล้วก็มีอารมณ์ขันตลอดเวลาเลยนะครับ อ่านแล้วก็จะเนิบๆช้าๆนะครับ อ่านแล้วจะทำให้เราเนี่ยลดความเร็วในชีวิตของเราลง แล้วก็ มองชีวิตในอีกมุมนึงนะครับ ที่ความล้มเหลวต่างๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่มากก็ได้นะครับ ใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นเหมือนกับชื่อหนังสือครับ ว่า นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะครับ อ่านแล้วเนี่ยก็ ถ้าเทียบกับหนังสือปรัชญาอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตของ คนในยุคสมัยปัจจุบันก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบนะครับ อย่าลืมเดี๋ยวรอฟัง อี พี หน้าครับ มีอีก อี พี นึงนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในการอ่านหนังสือที่ชอบในช่วง Work from Home นี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ